องศาองศาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้าวันนี้ไปไหนกันเนี่ย ฮะ มากางเต็นท์ที่ลานแก่งลานรักใช่ปะกางเต็นท์ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า กางเต็นท์ ไปดูกันเนาะเดี๋ยวเราเราไปกางเต็นท์กัน อะไรนี่อะไร อ๋ออุปกรณ์ <laughs> ที่นอนอย่างนั้นเลยใช่ปะ ใช่ปะอ๋อโอเคอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กัน
เหมือนไปทำสวนเลยความร้อนนะ
องศาเต็นท์องศาเสร็จแล้วเนี่ยลูก จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว พ่อร้อนอยู่
โอ้โหเพลินเลยอ่ะ ใครซื้อให้คะ
ดูไออุ่นดิ
ใคร
ใครซื้อให้ลูก
โอ้ใครซื้อให้คะ
โอ้ได้น้อง ได้น้องลืมแม่เลย ดู
ไม่ดู ไม่ออกนะ
อนุบาลสอง
โคตรมั่วเลยไอ้
ไหนดูพี่องศาดิ
องศาบัวปะเนี่ย
พี่องศาทำอะไรอ่ะ หืทำอะไรครับ พี่องศาทำอะไรครับ
อ่ะโอเค ยืมก่อนนะ
อุ้ย อะไรจ๊ะ
มามา
อะไรจ๊ะ อ๋อจะต่อเลโก้อ่ะ
แกะให้ นี่เขาเปิดฝั่งนี้นะ นี่นี่มีเทปกาวอยู่ฝั่ง
อ้าวไออุ่นวันนี้มากางเต็นท์เต็นท์ยังไม่เสร็จดีพ่อร้อน ระหว่างรอ ไออุ่นเล่นตุ๊กตาที่พวกป้าป้าและลุงลุงซื้อให้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะไหนดูน้องดิ โอ้ได้น้องใหม่น้องใหม่เต็มเลยเหรอคะ น้องใหม่เต็มเลยเหรอคะ
ตายอ่ะ ยิ่งกว่าไก่อบอีกกับมึง เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะต้น
ต่อไหม
ลองดูตัวอย่าง
อ่ะเลือกรูปเลือกรูปแล้วเราจะได้ต่อ
อันนี้พูดได้ไหม
งงให้อุ่นงง
พูดได้ไหม เนี่ย
ได้ปะ
พูดได้ไหม
เนี่ยเราอ่ะพูดได้ไหมเนี่ยเรา
พูดได้ค่ะยังไม่ชินเนาะ
เลือกรูปก่อนดีองศาเลือกรูปก่อน
เอารูปยากสุดเลย
มันยากไปปะ
อยากเลยอย่างนี้
ขอเอาแบบง่ายๆ เนี่ยดูดูนี่องศาช่วยดูอายุด้วยเนี่ย <laughs> ช่วยดูอายุมันด้วยเนี่ยเจ็ดขวบ อายุสมองเรายังไม่ถึงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
มอไซค์
ไหน
แล้วนี่ไง
มองไงก็ไม่มอไซค์เหรอวะ เออจริงวะ
โอ้
ต่อไหนอะจะต่อจะต่ออันนี้เหรอ
โอ้
เอาแบบนี้ใช่ไหมเลือกรูปมา
เอาไฟอย่างนี้ เสร็จมองไฟฟูวิว
อ่ะ เริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มแล้วจ้า
ใครสอนวะ
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
หน้าต่างไง หน้าต่างอ่ะ
เฮ้ยกูว่ามันยากไปว่ะ
ใส่แว่น
เก็บเก็บกี่ขวบแล้วกี่ขวบแล้ว
สี่
เออเลิกเลิกเลิกเก็บเก็บเก็บไม่ได้แล้วเอาเลยเอาเลย
อันนี้คือประตูรถ
งงไออุ่นงงเหรอคะ
ยากอ่ะ อืม
อืม
หรือกูโง่อ่ะ
นี่มันต้อง
อ่ะชิ้นนี้อ่ะไอ
อ่ะพี่องศากำลังจะต่อของเล่น
องศาถือชิ้นนี้ก่อน แล้วชิ้นนี้ชิ้นนี้
พี่ลุงแซกซื้อให้อ่ะ
มันไม่ใช่
ไม่อันนี้คือทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรกัน โอ้ยองศาสบายแล้วทอดเป็นไฟ องศา
ไป
นี่ไงต้องแกะนี้ด้วยพี่ต้นเนี่ย
ลุงแซกมีเป็นไฟด้วย
องศาดีๆสิลูกองศา
อันนู้นมันต้อง
แม่ถ่ายเย็บเลย
ถ่ายอยู่ครับ
มันต่อไงอ่ะอันเนี้ย
อ้าวจริงเหรอวะ
เฮ้ยไออุ่นอย่าโยนมั่วดิวะ
เขาเรียกไฟนี่
สั่งก็ได้
ไฟของรถ
ฮะ ครับ
ไหนไหนดูหน่อย
และ
ขอบคุณครับ
ชื่อว่า วีโวไฟไฟวีโว
ห้ามเท เฮ้ยแต่กล่องมันเท่ว่ะ
ไม่ใช่ครับไม่
เป็นที่วางเลยอ้วน
นี่นี่
ครับ
กล่องอะไร
นี่ดูดู
โต๊ะอีกอ่ะ
เออค่อยๆค่อยๆเก็บไปแล้วก็ไปซื้อแค่นั้นเอง
อันนี้มาแล้วก็รักเสียบอันนี้
ไม่ใช่เลยคุณต้น เทเลยไหม
แล้วก็ ไม่เทไม่เท
จริงจริง
เททำไมวะ
ของต้องขายตลาด
นี่นี่หาอันนี้ให้หน่อยดินี่นี่ อันเนี้ยอันเนี้ยอันยาวๆอ่ะแบบเนี้ยแบบเนี้ยหาให้หน่อย
ร้อนเนี่ยมุมนี้
เฮ้ยอย่าเทโอ้โห
ไม่มันต้นเลย
เออเดี๋ยวดูดิต่อสำเร็จไหมเดี๋ยววันนี้จะต่อสำเร็จไหมเนี่ยพี่องศา
โอ้กูเลิกแล้ว
เดี๋ยวมาดูตอนสำเร็จดีกว่าว่าเป็นรถอะไร
เขาเพียงมึงดิ
ซื้อมาต้องนั่งหมุนให้เด็ก
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่พึ่งต้นล่ามเอาไว้ตรง สาโล
เหวี่ยงให้น้องตบนะ
องศาเหวี่ยงเป็นเหรอลูกฟองอ่ะโอ้โหไม่ได้ไงไม่ได้ไง
จบจบ นี่เขายังทำได้
มันทำเป็น
มันมันไม่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ของเล่นขององศาแล้วล่ะ
ต้องขอขอนี่หน่อยอ่ะยืดยืดเลย
แน่นอนเลยป้ายคนนี้ด้วย
อ่ะอ่ะ
ขอเล่นยืดเลย
แกะเลยนู่นนู่นให้พี่คนนี้แกะ
ยืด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 นะ ต้องขาเล่นไปหนูเล่นยืดยืด
มันเป็นไอ้นี่นี่หว่า มันเป็นไอ้ มันเป็นอะไรวะ สไลด์นี่หว่า
ไม่นะ ถ้าผสมสไลด์ก็ไม่ได้นะพี่ต้นไม่ได้แบบเนี้ยมันเหมือนเป็นน้ำยาอะไรสักอย่าง
ไม่ต้องขาลองยืดยืด
ใจเย็น
ยังมองไม่เห็น
ขอบคุณครับยังพี่องศาขอบคุณครับหรือยังฮะ
ทำไม สบายในอนาคตเหรอ
ไออุ่นตบให้หมดเลย
นั่งกินนอนกินเหรอ
นี่
เฮ้ยตายอยู่กับที่
มันไม่เห็นไปตรงนั้นเลยวะ
ไปไม่ถูกเลยอะ
อืม
มึงกั้นไว้ป่ะถามจริง
แกว่งเองเลยอ่ะอ่ะอ่ะแกว่งเอง
กั้นไว้ป่ะ กั้นเพื่ออะไรวะเอาไม่ให้เข้าไปไง
โอ้โห
ไว้แล้ววิ่งห้องน้ำ
แกว่งดิแกว่ง ไม่ได้อันนี้มันจะหก
ดูสิ
เอางี้
นี่ทะเลเหรอ
อืมกระเด็นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
เออเอาละเว้ยเอาละเว้ยคืนนี้เราสนุก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหสวยเลยค่ะ
เว้ย
อันไหนนะทำไมโอ้ยสวยจังเลยค่ะ
เต็นท์อยู่เต็นท์กลัวได้มึงอย่าข้ามไปเต็นท์นู้นเลยมึงเดี๋ยวมึงงานเข้า
โอ้ย
ไม่เป็นไรเมื่อกี้เห็นแล้วสันไลอยู่ตรงโน้นมี ลงกระทะแล้วลงกระทะ
อย่าวิ่งไปโดนเตานะ
แล้วกระทะจุดแล้วเนี่ย ส้มจูนใครวะ
โอ้เมื่อยเลย
จริงวะ ขนมเหรอ
หาลุงต้นอีก
ของเล่นของใครอ่ะ
นั่งนั่นแหละนั่งนั่นแหละ
ไปซื้อมา
มันทำอะไรโอ้ย
ส้ม
<laughs> อุ้มไว้ด้วย โอ้
อุ้ยน่ารักอ่ะมีแบบ
โอ้ก็ได้
นี่ไง
ไปแล้ว
เฮ้ยจะเอาเกลือใช่ไหมเอาเยอะไหม ใส่ไปเลยเลยมาเดี๋ยวจัดการเลย
นี่ไง ดึงสิคะ ดึงสิคะ จะกรีดทำไม อ้าวหล่นเลยค่ะ ถ่ายอยู่ครับ อือหือ
โอ้ เย่
<laughs>
แม่ถ่ายคลิปสิ
ถ่ายอยู่ครับ
เมื่อกี้เดินผ่านสวยนะไม่ร้านสวย
แม่แม่ไม่พูดด้วยอ่ะ
ไม่รู้จัก
โอ้ย เนี่ย เข้าหน้าแม่อยู่เนี่ย
แม่แม่ทำไมแม่ไม่พูด
<laughs>
โอ้มาโดนมาโดนตรงพัดลมนี่ ให้ถ่ายรูปอ่ะ
ใครถ่ายรูปอ่ะ
ถามจริง ขอขอลูกโป่งหน่อย ประดิษฐ์ลูกโป่งหน่อย อยู่ในมือไง
ไป
มองมือใหญ่เลย
<laughs> อ้าวสวัสดียามเช้าพี่องศา
ไม่เอาแค่สุกพอเอาแค่สุกพออย่าไปคิดเยอะ
เป็นไงเมื่อคืนนอนสบายไหมครับ นอนสบายไหมครับไหนตอบดิสบายไหมครับ
สบาย
อากาศดีไหมครับ อากาศดีไหม
ซื้อ
อากาศดีมากเลยใช่ไหมครับ
ใส่น้ำนิดนึงนะใส่น้ำนิดนึง ระดับ
แล้วตอนเช้านี่ทำอะไรครับตอนเช้าตื่นมาทำอะไรครับ
มาเล่น
นอน
แต่เครื่องบินหักแล้ว
รอเล่นเครื่องบินหักไปแล้วตายหา
เครื่องบินลุงต้นหักเลย
เล่นเครื่องบินลุงต้นหักไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาไล่สองตัวดิ สองยี่ห้อนี้
หรอ
work สุดแล้วล่ะ
เออ
เทียบกับราคาแล้วคุณภาพ
เอ่อ ตรงสามไม่มีอะไรเล่น
โลตัสเนี่ย
ไม่มีอะไรเล่นเลย
สามเลยกินกับข้าว
อ๋อเลยทำกับข้าว
เตากูยังมีเลยมึงเชื่อปะล่ะ ทั้งเตาตะเกียงอยู่หมดอ่ะ
ไหนทำกับข้าวดิ
ได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้โอ้โหของกูเยอะแล้วกูเกลียด
เกียงวัวยังอยู่ไอ้กินน้ำมันอ่ะ
ทำกับข้าวพี่องศาเลยทำกับข้าว
ทำไมอ่ะมึงต้องไปเปลี่ยน
นะทำกับข้าวตรงนี้
มึงต้องไปเปลี่ยนมึงต้องไปซ่อมก่อน
สนุกไหมครับพี่องศาสนุกไหมครับสนุกอืม
ของกูเป็นเตาแก๊สกับลบลบเดี๋ยวมันพึบ
มาอีกไหมมาอีกเปล่าองศามาอีกเปล่าแต่ลุงเขาไม่มาแล้วนะถ้าองศามา
ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว
รอแห้งอย่างเดียว
ติดนะ
เออรอบๆเต็นท์ที่พี่องศาอยู่ อ่าก็จะมีเต็นท์นะเต็นท์ของพี่องศากับน้องไออุ่นจะสีเขียวเลยมีถุงกระสอบอยู่ข้างหน้าด้วย อืมไออุ่นค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไออุ่นกันดิเดี๋ยวดูหน้าไออุ่นหน่อย
แล้วก็พอยกเสร็จก็เคลื่อนไอ้เตานั้นทิ้ง
อ่าไออุ่นสวัสดีค่ะอุ่นสวัสดีค่ะยามเช้าเป็นไงนั่นคือนอนสบายไหมคะ
อันเนี้ยนะ
อุ่นนอนสบายไหมคะอ๋อสบายเหรอคะ ดูดีดูดี
เตาของญี่ปุ่นเหรอ มันดีกว่าของโอเค
หน้าอุ่นดี อุ่นบ๊ายบายกันเลย
จบเลย
บ๊ายบา
ไม่ใช่กูอยากรู้ว่าเผื่อมันมีฟังก์ชัน
ยสวัสดียามเช้านะคะ
เอาจริงนะ
แบบคน
เดี๋ยว
โจ
ญี่ปุ่นชอบ
เดี๋ยวเราไป
ถ้ามึงเปิดอ่ะ
นี่ ได้น้องด้วยใช่ไหมโอ้ยอุ่นเลี้ยงน้องด้วย
กูตาม กูสัญญากับมึง
ไม่กูนึกว่าเห็นของแบรนด์ญี่ปุ่นไงของเดินป่า
พี่องศาครับอ่าวันนี้เราอ่ะจบทริปจบทริปกลางเต็นท์กันแล้วใช่ไหมครับอ้าวสวัสดีครับก่อนเร็วจบกันที่ป่าครับเนาะเดี๋ยวไว้ไปกางเต็นท์กันใหม่ใช่ไหมครับ ไหนดูดิดูหน้าพี่องศาและน้องไออุ่นหน่อยดิบ๊ายบาย